ขึ้นบทต่อไป ข้อ แปดสิบห้าเขาบอกให้แยกองค์ประกอบของแรง F ที่กระทำนะในแนวขนานกับตั้งฉากกับพื้นนะคำนวณแรงปฏิกิริยาจากพื้น แรงเสียดทาน F และความเร่ง A นะข้อ A เนี่ยนะครับถ้าส่งแรงกระทำในแนวนี้นะทำมุมเซตาใช่ไหมฮะแรงเราแยกองค์ประกอบแรงในแนวตั้งฉากแรงแนวขนานนะมันก็จะแยกเป็นแรงที่กดลงถูกไหมกับแรงผลักนะในแนวขนานถ้ามุมอันนี้คือมุมซีต้ามุมตรงนี้ก็คือมุมซีต้าด้วยเช่นกันถูกไหมนั้นเราจะได้แรงในแนวขนานอันนี้ก็มีค่าเท่ากับ F โคไซน์ซีต้าแรงในแนวตั้งฉากคือ F ไซน์ซีต้านะครับแต่ว่าแรงทั้งหมดที่กดลงจะมีค่าอันไหนอีกก็จะมีมวลของเด็กคนนี้เนาะก็คือ เอ็ม จี ถูกไหมครับดังนั้นแรงที่พื้นนะครับแรงที่พื้นที่เลื่อนเนี่ยแรงต้าน N ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี บวกกับ F sin ซีตาถูกไหมงั้นเราจะได้ข้อนี้ก็คือแรงเสียดทาน F เท่ากับ มิว N ก็คือ มิว F sin ซีตาบวก เอ็ม จี เนี่ยอันนี้คือคิดตามแนวแกน y หรือแนวดิ่งนะคิดตามแนวแกนราบแนวราบนะเราก็จะมีแรงอะไรกระทำ F เท่ากับโคไซน์ซีตากับแรงเสียดทานถูกไหมแรงเสียดทานก็คือแรงอันเนี้ยงั้นเราจะเห็นว่าในแนวในแนวราบเนี่ยก็จะประกอบด้วย F โคไซน์เซตาที่ผลักให้เด็กเคลื่อนที่ไปข้างหน้าลบด้วยแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ นะดังนั้นถ้าเกิดเราเอาแรงเสียดทานจากสมการสมการนี้นะสมการที่หนึ่งเนี่ยแทนกลับเข้ามาในนี้เราก็จะได้ F โคไซน์ซีตาลบด้วย มิว F ไซน์ซีตาบวกด้วย เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ จัดสมการนี้ใหม่นะคุณก็จะคำนวณหา A ได้เท่ากับ F โคไซน์ซีตาลบมิว คูณด้วย F ไซน์ซีตา ตัวที บวกด้วย mg ทั้งหมด หารด้วย m ถูกไหม ส่วนกรณีนี้ล่ะ กรณี B เนี่ย เดี๋ยวจดไม่ได้ กรณี B คุณก็เห็นว่าแรงในแนวราบแรงในแนวดิ่ง นะฮะ ก็คือ F ถ้ามุมนี้คือมุมเซตาแรงในแนวดิ่ง ก็คือ F ไซน์ซีตาแรงในแนวราบคือ F โคไซน์ซีตา นั้นเห็นว่า ก็มีแรงที่เด็กกดลง mg ดังนั้น แรงต้าน N จะเหลือเท่าไหร่ N ในกรณีนี้กรณี B เนี่ย ก็จะเหลืออะไร ก็จะเหลือ mg ลบ F sin ซีตาถูกไหม เพราะว่าแรงดึงขึ้นเนี่ยมันลดแรงในแนวดิ่ง ลดน้ำหนัก นั้นคุณได้สมการ นะ ตามแนวดิ่ง นะก็คือ n อันนี้นั้นคุณได้ f เท่ากับ mu n เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ mu คูณด้วย mg ลบ f sin ซีตา นะ ทำนองเดียวกันแนวราบ นะครับ ก็จะมีแรงเสียดทาน F ดังนั้น ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็เหมือนเดิมนะก็คือ ผมซูมหน่อยนะเดี๋ยวเขียนไม่พอ F โคไซน์ซีตาลบ ลบ F ใช่ไหมเท่ากับ เอ็ม เอ เราก็แทน F ด้วยสมการนี้ แทน F เล็กนะนะเราก็ได้ F โคไซน์ซีตาลบ มิว คูณด้วย mg ลบ F ไซน์ซีตาเท่ากับ เอ็ม เอ นะสุดท้ายคุณก็ได้ A เท่ากับ F โคไซน์ซีตาลบ มิว mg ลบด้วย F ใหญ่ ไซน์ซีตา หารด้วย m โอเคนะ หลักๆก็แค่คุณออกแรงผลัก วัตถุในแนวเฉียงเนี่ย มันจะเพิ่มแรงต้านในแนวดิ่ง แค่นี้แต่ถ้าเกิดคุณออกแรงดึง ลาก มันจะลดแรงต้านในแนวดิ่ง หรือว่าง่ายลดแรงเสียดทาน ใช่ไหมระหว่างดึงแบบนี้กับกดละผลักไปแบบนี้ ดึงแบบนี้แรงเสียดทานน้อยกว่า โอเคไหม ข้อแปดสิบหกก็